สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำนายนะครับผมทำนายดวงความรักนะครับให้คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมาทำนายกันเนาะจะแบ่งออกเป็นคนมีคู่นะครับคนมีคนคุยและคนโสดนะครับเรามาดูดวงความรักในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้กันนะครับผมว่าดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับความรักจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่าห้าร้อยคนแล้วนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับผมในวันเสาร์นี้เป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผมจะดูดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับผมในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมนะผมจะลงลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมก็เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมเข้าไปรับชมแล้วเดี๋ยวผมทำนายดวงให้ฟรีเลยนะครับผมคนละหนึ่งคำถามนะครับผมยังไงถ้าใครที่สนใจก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนท่านที่สนใจอยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ฟรีออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปถัดไปนะครับผมก็ทำตามกติกานะครับผมกดติดตามนะครับแล้วก็เขียนชื่อเล่นพร้อมอายุแล้วพิมพ์คำถามไว้ได้เลยแล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอา คำถามนะครับผมไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card นะครับผมคลิปต่อไปเนาะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมน่าจะลงอีกวันมะรืนนี้นะเดี๋ยวหลังจากที่ผมทำนายดวงวันเกิดเสร็จผมก็จะสลับไปทำนาย Pick a Card เนาะคนที่รอคำตอบจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปนะครับผมแล้วสำหรับในวันนี้เนาะเดี๋ยวเราก็มาร่วมรับชมการทำนายดวงความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมแล้วก็ถ้ามีใครที่อยากที่จะดูดวงแบบส่วนตัวก็ติดต่อมาทางแอดไลน์หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ของส่วนตัวของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนาะขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันศุกร์ก่อนเลยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่ที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันศุกร์นะค่อนข้างที่จะออกมาสวยงามนะครับผมมีลักษณะของการที่ดูแลซึ่งกันและกันนะมีเกณฑ์นะถ้าคนที่กำลังรอข่าวดีหรือว่าคู่รักที่แบบว่าอยู่กินกันมานานหรือว่าแต่งงานกันแล้วหรืออะไรแล้วมีเกณฑ์อาจจะได้รับข่าวดีนะครับผมอาจจะมี อ่าถ้ารอเรื่องลูกเรื่องบุตรเนี่ยมีเกณฑ์เลยนะ เพราะว่าขึ้นมาเป็น The Empress นะครับผม The Empress นี้ตีความหมายเป็นในเรื่องของอาการมีบุตรการมีลูกได้ด้วยนะครับผมมีข่าวดีนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่ได้รอเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นลักษณะของอาการที่มีความมั่นคงซึ่งกันและกันกับความรักนะครับผมเป็นลักษณะของการที่รักกันแบบช้าๆเนิบๆแต่ไม่มีอะไรหวือหวาแต่ก็รักกันมั่นคงดีนะครับเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมั่นคงดี มีความหึงหวงมีภาพของการหึงหวงกันบ้างเล็กน้อยนะครับผมพอเข้ามาในสู่เดือนสิงหาคมนี้นะครับผมเหมือนกับว่าเออค่อนข้างที่จะอยากจะให้เขาเนี่ยมาคอยดูแลคอยเอาใจใส่เราสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นภาพแบบชัดเจนว่าเอ้ยต้องหึงต้องหวงหรือว่าทะเลาะกันอะไรนะครับผมว่าภาพของของอ่าคนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะของการพูดคุยการปรึกษากันเพราะฉะนั้นความหึงหวงอาจจะมีบ้างตามภาษาคู่รักนะครับผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม่มีเลยไม่มีเลยนี่มันก็แปลกแล้วเนาะอ่ามันก็มีบ้างนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยเป็นความรักที่ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็รุ่งเรืองนะอ่าถ้าคนที่กำลังรอข่าวดีนะมีโอกาสสูงเลยนะครับผมมีโอกาสสูงเลยนะเพราะว่าขึ้นมาทั้ง The Sun แล้วขึ้นมาทั้ง The Empress นะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้รออยู่เนี่ยก็แปลว่าความรักของคุณเนี่ยกำลังจะรุ่งโรจน์โชติช่วงเลยนะครับผมเป็นดวงความรักที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์อ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม เป็นความรักที่ดูช้าแต่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเอาใจใส่กันนะครับผมเป็นลักษณะที่ไปแบบว่ามั่นคงเรื่อยๆแล้วก็มีความแบบว่าเหมือนเติมเต็มให้กันและกันนะครับผมโอ้ค่อนข้างจะดีเลยนะไพ่ออกมาเนี่ยแต่ในบางคู่เนี่ยอาจจะมีภาพของการอาจจะอยู่ไกลกันหรืออาจจะเป็นลักษณะของอยู่กันคนละที่แต่ก็มีลักษณะของการคือไปข้างหน้าได้ด้วยนะครับตีความได้สองอย่างนะถ้าไม่ตีความว่าไกลกันอยู่กันคนละที่คนละประเทศคนละต่างจังหวัดหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติคนต่างอะไรเงี้ยก็ตีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเดินหน้าค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะแล้วก็พูดถึงว่าช่วยกันเรื่องการเงินการทองด้วยนะ ค่อนข้างจะส่งเสริมกันดีเลยนะครับดวงค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ของคนมีคู่นะไม่ค่อยจะมีไพ่ที่ไม่ดีออกมาเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีดวงความรักที่แจ่มใสนะครับผมในเดือนสิงเดือนสิงหาคมที่จะเข้ามาถึงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมอ่าค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆนะครับค่อนข้างจะมีความมั่นคงซึ่งกันและกันความรักความเอาใจใส่กันเต็มที่เลยนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะ ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม ของคนที่มีคนคุยนะครับของผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เนาะในช่วงก่อนเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่ขัดแย้งกันนะครับผมขัดแย้งกันแล้วก็มีภาพของการที่แบบว่าการตามจิกการตามอะไรกันพอสมควรนะกับคนที่เราคุยด้วยอยู่นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไปไปจิกไปตื้อไปอะไรเขาก็ตามหรือว่าเขาเป็นฝ่ายจิกเป็นฝ่ายตื้ออะไรคุณก็ตามแล้วมันก็มีลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนแบบอึดอัดเหมือนกับว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณคิดว่าคนคนนี้จะโอเคกับเราไหมรู้สึกว่า เอ๊ะเขาระแวงเรามากเกินไปไหมหรือเราระแวงมากเขามากเกินไปไหมทำให้เกิดความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าขึ้นมานะทำให้เกิดมีคำถามขึ้นมา ไม่ว่าจะฟังคำถามทางฝั่งเขาหรือคำถามทางฝั่งเรานะครับผมแต่ถามว่าบทสรุปจะเป็นยังไงก็ออกมาเป็น The Sun เหมือนกันนะครับเหมือนของคนมีคู่ก็แปลว่าอะไรครับผมแปลว่าเฮ้ยที่ดูลักษณะของความคลุมเครือไม่ชัดเจนหรือในบางคู่เนี่ยอาจจะอาจจะคุยคุยแล้วเอ๊ะหายไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะกลับมาดีนะครับผมจะกลับมาสดใสจะกลับมาพูดคุยกันได้เข้าใจมากขึ้นเหมือนกับว่าภาพที่มันมีการขัดแย้งการที่แบบว่าคอยไปตามกันคอยไปอะไรกันเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงและจะหายไปในเดือนสิงหาคมและคุณจะเข้าใจจะคุยกับคนที่คุณคุยอยู่ได้รู้เรื่องมากขึ้นนะแล้วจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็แน่นแฟ้นมากขึ้นอ่ะถ้าคนที่มีเกณฑ์ที่แบบว่าแฟนหายหรือว่าเขาไม่ติดต่อมาหรือว่าเขาอะไรเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะได้ติดต่อกลับมาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมความรักของคุณเนี่ยจะสดใสรุ่งเรืองขึ้นนะเช่นเดียวคนมีคู่เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมย้ำๆไปหลายรอบว่าเกิดวันเดียวกันเนี่ยมันก็จะดวงมันก็จะไม่ค่อยต่างกันมากแต่ว่าของคนมีคนคุยเนี่ยจะมีความวุ่นวายสับสนมากกว่าเพราะอาจจะเป็นว่าคุณเพิ่งจะได้รู้จักเพิ่งจะได้เรียนรู้นิสัยกันนะเนาะมันก็เลยมีภาพของการที่แบบว่าเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยตามตื้อหรืออาจจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาอาจจะมาตามตื้อตามจิกคุณแล้วคุณอาจจะรำคาญเนาะคุณอาจจะรำคาญคุณอาจจะไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่ค่อยจะถูกใจเขาเท่าไหร่เหมือนได้ของที่มันไม่ค่อยถูกใจอะเนาะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเออคนคนนี้มันจะใช่หรือเปล่าอันนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคนคนนี้มันจะใช่หรือเปล่ามันจะมันจะดีหรือเปล่ากับเราอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าภาพออกมาในเดือนสิงหาคมคุณจะรู้สึกแล้วเออเฮ้ยคนคนนี้มันมันน่าจะโอเคนี่หว่าเหมือนกับว่าพอเขาหายไปคุณเริ่มคิดถึงคุณเริ่มมีการที่รู้สึกแล้วว่าเออคนคนนี้เนี่ยมันมันเขาเอาใจใส่ดีเขามีอะไรของกับคุณดีนะครับผมแล้วก็ถ้าสำหรับคุณถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษนะครับผมอาจจะมีภาพของการที่แบบเออคุณไปตามตื้อตามอะไรแล้วเขามีลักษณะเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะชอบไม่ค่อยจะถูกใจแต่ว่ามันจะดีขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะเพราะบางทีเนี่ยความรักมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการที่จะเรียนรู้นิสัยนะแต่ว่าภาพของคนที่มีคนคุยในเดือนสิงหาคมของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะชัดเจนได้มากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมจะเป็น The Sun แล้วก็รุ่งโรจน์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม มีภาพของการไกลกันนะเหมือนกับคนมีคู่เลยเหมือนกันนะอ่าภาพผมอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการที่เราอยู่ในวันเดียวกันนะบางทีไพ่มันก็ออกมาคล้ายๆกันแต่อันนี้มี Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณโฟกัสอยู่สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ของอ่าคนที่มีฝั่งที่คนมีคนคุยนะค่อนข้างที่จะมีการเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีเลยนะบางทีคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลคล้ายๆคนที่มีคู่เหมือนกันนะครับผมหรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีลักษณะถ้าตีความได้แบบหนึ่งก็เหมือนคนมีคู่นะว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วได้มีการแบบว่าร่วมอ่าอะไรครับมีการเริ่มต้นอ่าเริ่มต้นที่จะแบบว่าตกลงหรืออะไรกันแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วมีโอกาสด้วยนะที่คนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในขณะนี้สำหรับคนที่ เกิดในวันศุกร์นะอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คุณตัดไม่ขาดเลยอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณเลยนะครับผมสำหรับคนคนนี้นะครับผมที่คุณอาจจะรู้สึกมันมีเรื่องอะไรงุ้งงิ้งหรือว่าไม่ค่อยจะเข้ากันในช่วงแรกๆนะเหมือนเป็นคู่กัดกันคู่อะไรกันแต่ว่าพอเข้ามาในเดือนสิงหาคมมันจะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นแล้วทำให้คนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยมันมีความรู้สึกเออถึงความแน่นอนถึงความเอ๊ะหรือเขาอาจจะเป็นคนคนนั้นได้นะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมอ่ะความรักที่ไม่ชัดเจนนะครับผมที่ไม่มั่นคงชัดเจนจะชัดเจนมากขึ้นนะครับผมจะชัดเจนมากขึ้นแล้วจะไม่มองเห็นความรุ่งโรจน์ได้มากขึ้นในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะสำหรับคนที่มีคนคุยในอ่าสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผม สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะครับ โอ้สำหรับคนโสดนะฮะก็ <laughs> ไปทางเดียวกันหมดเลยนะวันวันเดียวกันนะครับผมคุณมีลักษณะของการล้างลากับความรักมานานนะห่างเหินกันมานานแล้วคุณก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะไม่ไว้ใจใครเลยนะครับผมมาพักหนึ่งเลยนะเหมือนกับว่าคุณจะคบใครก็จะเจอแต่ความแบบว่าไม่ชัดเจนความแบบไม่เปิดเผยไม่อะไรมาพักใหญ่ๆแล้วทำให้คุณเนี่ยมีภาพของการที่แบบว่าเออคุยแบบเปิดตัวเองไปเรื่อยไม่ได้แบบว่าโฟกัสกับใครมาเลยนะครับผมในช่วงที่ที่ผ่านๆมานี่นะคุณมีลักษณะของการเปิดตัวเองมีลักษณะของการแบบเอ้ยหวานเสน่ห์คุยได้แต่คุณยังไม่โฟกัสยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะอะไรกับใครแต่พอเข้าในเดือนสิงหาคมนะครับผมเดือนสิงหาคมนี้ดูท่าทางจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมคุณจะเจอกับสิบถ้วยเลยครับผมคุณจะเจอคนที่แบบว่าชัดเจนกับคุณอยากสร้างอนาคตอยากเป็นครอบครัวกับคุณเลยนะแล้วจะทำให้คุณมีลักษณะที่คุณระแวงหรืออะไรต่างๆคนของคุณเนี่ยจะคล้ายกันหมดเลยแต่อย่างที่ผมย้ำเสมอนะว่าเกิดวันเดียวกันยังไงพื้นฐานดวงมันก็จะออกแนวคล้ายๆกันนะครับผมของคนที่โสดก็เช่นกันนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ความไม่ชัดเจนความอะไรต่างๆแล้วคุณมีลักษณะของการที่แบบเออคุณคุยเปิดแต่คุณยังไม่อยากจะโฟกัสแต่ในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณจะเจอคนที่คุณอยากจะโฟกัสนะครับผมคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากขึ้นนะครับผมในเดือนสิงหาคมนี้นะถ้าคุณยังไม่เจอคุณก็จะได้เจอแต่ถ้าคุณเจอแบบว่าคุยๆแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการได้กับการโฟกัสมากขึ้นนะกับคนคนนี้นะครับผมมีความภาพของความที่จริงจังกันมากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม อืม โอ้ ค่อนข้างที่จะมาเต็มกับคุณเลยนะคนคนนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอหรือคุณอาจจะเจอแล้วในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมาแบบว่ามาตามตื้อมาตามอะไรคุณเลยนะอ่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะเขาก็จะมีภาพของการที่แบบว่ามาตามตื้อแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็มีภาพของการที่แบบเฮ้ยคนคนนี้ใช่คนคนนี้ฉันจะเอาให้ได้ แล้วคุณก็จะตามแบบตามเดียวไร้เทวขือเลยนะแล้วก็มีลักษณะของการที่บอกว่าคุณค่อนข้างจะมั่นคงค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเขาเลยนะเป็น The Emperor เลยคุณรู้สึกว่าคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มจะมาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมั่นคงมากขึ้นจากความรู้สึกที่มันรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกเหนื่อยล้าอะไรมาต่างๆรู้สึกมันห่างเหินกับความรักมานานรู้สึกมันแบบว่าคุยกับคนนี้เปิดเปิดเออเองเปิดอะไรเป็นนั้นคุณจะได้โฟกัสกับใครสักคนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมและก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคนคนนั้นของคุณในเร็ววันนี้ด้วยนะครับผมอ่ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับผมทั้งคนที่มีคู่คนที่มีคนคุยและคนโสดสำหรับดวงความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายดวงความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ายังไงเนี่ยถ้าแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็ยังไงถ้าคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วถ้าใครที่อยากจะไปชมในคลิปอ่า Pick a Card หรือว่าคลิปอะไรต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูใน playlist แล้วเดี๋ยวผมลง end screen เอาไว้ให้นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและยังไงถ้าหากว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ